หนึ่งวิธีในการสร้าง passive income ก็คือรายได้แบบงอกเงย เมื่อก่อนนะคะ มีคนเคยบอกคุณว่าอย่างแรกเลยนะคะ เวลาคุณคิดถึงว่ารายได้งอกเงย หรือว่า passive income คุณจะนึกถึงอะไร นึกถึงธุรกิจเครือข่าย ใช่แล้วค่ะ ธุรกิจเครือข่ายสามารถที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ที่งอกเงยได้จากการสร้างทีมสร้างคนเยอะๆ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้คุณสร้างรายได้แบบ passive แบบงอกเงยได้ นั่นก็คือการสร้างเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ทุกคนก็รู้ทุกคนก็ทำบางคนก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สร้างรายได้แบบงอกเงยนะคะครูเชอรี่บอกว่าคุณยังไม่รู้วิธีการทำเว็บไซต์ที่สามารถทำให้คุณเกิดรายได้งอกเงยได้ การสร้างเว็บไซต์ที่ทำให้คุณเกิดรายได้งอกเงยได้ นั่นก็คือคุณต้องแบ่งลูกค้าของคุณเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือ cold market นะคะ เป็นตลาดเย็นของคุณลูกค้า หรือว่าคนที่ยังไม่รู้จักคุณ ประเภทที่ 2 ค่ะ ก็คือ warm market เป็นลูกค้าที่ติดตามคุณอยู่ที่สนใจที่จะซื้อกับคุณ แต่ยังไม่ตัดสินใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของคุณ 3 ก็คือ hot market เป็นลูกค้าที่ซื้อกับคุณประจำอยู่แล้ว เป็นลูกค้าที่ชอบผลิตภัณฑ์ของคุณอยู่แล้ว แล้ว 3 target market นี้นะคะ สามารถที่จะเป็นกลุ่มอยู่ในเว็บไซต์ของคุณ แล้วก็เว็บไซต์สามารถที่จะเจาะลึกไปถึงกลุ่ม 3 กลุ่มนี้แบบไม่เหมือนกัน แล้วคุณก็สามารถที่จะยิง ad โฆษณาผ่าน Facebook ในการที่เราใช้เว็บไซต์และ Sales Funnel ในการกรองค่ะ กรองกลุ่มลูกค้าของคุณ 3 ประเภทนี้ แล้วก็เราก็จะได้ยิง ad โฆษณาเหมาะสม และแม่นยำสำหรับคน 3 ประเภทนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ก็จะเกิดการกลายเป็น leads conversion นะคะ ให้เขาเกิดการซื้อสินค้ากับคุณหรือบริการกับคุณผ่าน Sales Funnel ของเว็บไซต์คุณค่ะ ในรายละเอียด ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้นะคะ หรือว่าสนใจที่จะมีรายได้แบบงอกเงย มีรายได้แบบที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาออกหน้ากล้อง คุณก็สามารถที่จะติดตามเพจครูเชอรี่ digitalmarketing 101 ค่ะ ครูเชอรี่ก็จะมีเคล็ดลับมาบอกเรื่อยๆ เกี่ยวกับ digitalmarketing แล้วก็สร้าง passive income สร้างจักรวาลของคุณบนเว็บไซต์ค่ะ แล้วคลิปต่อไปเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย